คำว่า hungry ผสมกับ angry ได้เป็นคำว่าอะไรคะ ยกค่ะ ยกค่ะลูกยกค่ะ <laughs> ยกสิคะเอาใหม่ hungry กับ angry ได้เป็นคำว่าอะไรยก
Angry มีความหมายปะ
เอ
เฮ้ย จริงเหรอ
อ ได้เป็น
Hangry
ถูกต้องบ้าโมโหหิวถูกหนึ่งคะแนนคำที่สอง breakfast กับ lunch
Brunch ค่ะ
brunch ถูกต้องค่ะคำที่สาม spoon กับ fork
อุ้ย
ผสมเลยลูก
Fork
fork ถูกต้องค่ะเอออันต่อไปอันนี้เจอบ่อย iPod กับ broadcast
Podcast.
podcast เลิศค่ะ ต่อไปเว็บกับ lock
Block
block เออเลิศค่ะ ต่อไปค่ะ brother กับ romance
Romance
romance นะเออเล่นคนเดียวเลยสินะเออต่อไป situation กับ comedy
Sitcom.
sitcom เออเลิศนะต่อไป stay กับ vacation
Staycation.
staycation เออเลิศค่ะ ต่อไปค่ะ internet กับ citizen
Netizen.
netizen เออเลิศค่ะ ต่อไปค่ะ mock กับ cocktail
Mocktail.
mocktail ชอบกินไหมลูก
ชอบค่ะ
เออเลิศค่ะ